สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี ที่เป็นที่รักและเคารพอย่างยิ่งทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามสี่โมงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงกะพอดีว่าไปตลาดรักสามมาเนาะพ่อแม่พี่น้องไป ไปซื้อยาให้อีเบะเถ่ามาเนาะจ้ะสาวแตงกับพอดีซื้อปลาปลาเนื้อแข็งมาบ่แม่นปลาทูพ่อแม่พี่น้องอยากกินเมี่ยงปลาทูเนาะจ้ะสาวแตงกะมากับมาปิ้งเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินนำกันเนาะจ้ะสาวแตงบ่ทันกินข้าวเที่ยงซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายาเพราะว่ายากหลายอย่างเวียกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องปะสาวแตงก็เอาลงมาตะล่างเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกินอยู่ล่างเลยเนาะกินนำกันยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องปะไปกินนำกันเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสาวแตงกะปิ้งบ่แม่นปลาทูเนาะพ่อแม่พี่น้องปลาเนื้อแข็งเพิ่นว่าเนาะ กินพันข้าวปุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่สาวแตงก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องเปรี้ยวๆหวานๆเนาะจ้ะ แล้วก็ข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะมากินนำกันเด้อจ้ะนี่ก็สิเป็นผักพ่อแม่พี่น้องผักที่อยู่ข้างๆเนาะจ้ะ นี่เนาะมากินนำกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมานี่เนาะ กินข้าวเช้าข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาเริ่มลงมือกินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ <laughs> มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันยามแลงสี่โมงเนาะพ่อแม่พี่น้องสี่โมงสิบนาทีเนาะสแตงมาทันกินข้าวเพลนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมากินข้าวนำกันเลยเนาะปิ้งปลาข่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินเด้อจ้ะไม่หลายปิ้งมื้อนี้เนาะ ปิ้งปลาข่อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกินเมี่ยงนำเนาะพ่อแม่พี่น้องกินปิ้งปลานำกันเด้อจ้ะ ซีมมึงดูแซ่บอยู่บ่ เด้อจ้ะกินข้าวนำสแตงเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เป็นปลาแดกบองนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผูกป่าใบบุญพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดกบองแต่มันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเบิดแหละเนาะ หิวข้าวเนาะจ้ะ ปลาเนื้อแข็งพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะนี่เนาะมามาพ่อแม่พี่น้อง กินอยู่ล่างแหละพ่อแม่พี่น้องเอิ้นกินอยู่เตียงเลยเนาะ ซีนมันก็แข็งอะไรได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่แม่นปลาทูเนาะจ้ะปลาเนื้อแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันก็แซ่บอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเออแซ่บคนละแบบเนาะจ้ะ แซ่บคนละแบบ ปลาทูมันสิมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลดความอ้วนคือสิลดบ่ได้หรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะกินข้าวแซ่บนอนรับแล้วพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร่างกายแข็งแรงแล้วพอแหละเนาะสาวแตงบ่ต้องการหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้เช้ากินข้าวก่อนเมี่ยงปลาทูพ่อแม่พี่น้องมาเด้อบัดนี้เนาะ ผักกาดนี่ผักผักกาดแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ผักชื่อนะ วัดที่แรกบ่ได้ชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้าวท้องเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ฝั่งไทยขายขีด ขีดละยี่สิบบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนสแตงอยู่ไทยเนาะ สิออกสมๆผักนี่เนาะสแตงมักๆเลยพ่อแม่พี่น้อง มากินเมี่ยงปลาทูน้ำกันยำแรงๆพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มก็ตำเองพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำจิ้มใส่เนาะ หวานน้ำน้ำจิ้มกับเปรี้ยวหวานเค็มสามรสเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงต่ำเนาะจ้ะคำบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ผักข้าวซองใส่แห้งแซ่บเนาะจ้ะ เสริมนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นผักสะระแหน่เนาะจ้ะภาษาไทยเอิญเนาะ บ้านสแตงเอิญผักเสริมเนาะ ข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง กินผู้เดียวเนาะจ้ะเจ้าหน่อยก็เข้าบ้านโฮดมักผิกก็เข้าบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง คำใหญ่ๆจังแซ่บกินเมี่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง คำน้อยแหละบ่แซ่บเนาะ คำใหญ่ๆ <laughs> พ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ ผักนี่เขาแตงปลูกเองนะพ่อแม่พี่น้องนั่นสวนรวมมิตรนั่นแหละเนาะงามงาม บ่ได้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเออ ผักปลอดสารพิษเนาะจ้ะหาปลูกเองกินเองพ่อแม่พี่น้องปลอดภัยเนาะเอาไปซื้อเขาเจ้าค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลาย จิ้มเพชรพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เนาะจ้ะ <laughs> เนาะโมกองอยู่พ่อแม่พี่น้อง แก้เพชรเนาะจ้ะ มีของหวานอยู่ในสวนพ่อแม่พี่น้องเพชรกับบ่ย่านเนาะ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แตงก็ซื้อเป๊ปซี่มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะกินล้างปากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันขาวกินเป๊ปซี่น้ำกันเย็นๆเด้อจ้ะ ปลาทูกับเบิดหาโตเนาะ ข้างในมันสิเป็นใส่ถั่วเหลืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาเรียกไข่หงไข่เต่าแหละอยู่เมืองไทยเอิ้นเนาะ บ้านสแตงเอิ้นขนมใส่ถั่วเหลืองเนาะพ่อแม่พี่น้องมันมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันหลายๆเนาะกินหลายบ่ได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องอ้วนเนาะ จะใส่หลายๆแล้วพ่อแม่พี่น้องบ้านสแตงเนาะ เขาให้ใส่มันหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินขนมกันกินอิ่มก็ค่ำพอดีพ่อแม่พี่น้องฮดมักพริกแล้วก็สิมื้อแล้วเนาะบัดนี้เนาะจ้ะ บ่หวานปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกินอยู่เนาะจ้ะ กินน้ำเป๊ปซี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขวดน้อยสิแซ่บกว่าขวดใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องมันซ่าเนาะแต่ขวดใหญ่ถ้าเปิดแล้วมันหวานหวานเนาะอันนี้ซ่าพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็มากินหวานนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เลิกงานเลิกการก็ขอให้เมื่อบ้านเมื่อส่องอย่างปลอดภัยเด้อจ้ะขับรถขับลาก็ระวังหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันตรายเนาะรถลายเนาะอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเป๊ปซี่กับเบิดสองจอกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องขนมไข่หงกับเบิดทงหนึ่งเนาะจ้ะเมี่ยงปลาทูกับเบิดอิ่มเป็นที่เรียบร้อยกินข้าวกินเมี่ยงปลาทูเนาะอิ่มแล้วก็สิขอโตขอตัวไปหดมักพริกมักพายแล้วพ่อแม่พี่น้องหดสวนแล้วก็สิเมื่อบ้านเนาะหดมาอื้อมังแอ่งเนาะสแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สแตงในเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจสแตงเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แล้วก็สแตงก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆก็อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะขอตัวไปหดสวนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ำพอดีแล้วจ้ะ